วันนี้เดียพามาชมโครงการบ้านทิพย์สิรินขอนแก่น ทำเลสุดฮิต ใกล้ตลาด ใกล้สนามบินขอนแก่น เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้หลายทาง ที่สำคัญน้ำไม่ท่วม เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเดียพาเข้าไปดูกันค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง สามารถจอดรถได้ 2 คัน ตัวบ้านที่เราพาเข้ามาชมในวันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ยังเหลือเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ปลูกหญ้าบริเวณรอบบ้าน แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ เดินเข้ามาภายในบ้านประตูบ้านเป็นประตูไม้ขนาดใหญ่ ห้องโถงกว้างขวางมาก สามารถจัดมุมทีวี วางโซฟา โต๊ะกินข้าวได้ตามที่ชอบเลยค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงรับลม มองเห็นโรงจอดรถบริเวณหน้าบ้าน ห้องโถงเชื่อมต่อกับห้องครัว โปร่งโล่งสบายตา ทางโครงการแถมเคาน์เตอร์พร้อมซิงค์ล้างจานให้ด้วยค่ะ ด้านนี้คือประตูออกหลังบ้าน ส่วนของหลังบ้านกว้างขวางมาก สามารถต่อเติมเป็นห้องซักล้างหรือเป็นครัวไทยได้ ต่อไปคือส่วนของห้องนอน ห้องนี้คือห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณตรงกลางบ้าน สามารถทำเป็นห้องรับแขก ห้องลูกหรือห้องทำงานได้ ขนาดกำลังดี ถัดมาคือห้องนอนที่ 2 เปิดประตูเข้ามามีหน้าต่างบานใหญ่ มองเห็นหลังบ้าน สามารถวางโต๊ะตู้เตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ ติดกับห้องนอนที่ 2 จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกที่เชื่อมต่อจากห้องโถงเลยค่ะ ด้านในเน้นการตกแต่งด้วยโทนสีขาว บริเวณพื้นเป็นกระเบื้องลายไม้ ติดตั้งสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัว กระจกบานใหญ่ให้ฟรีแบบนี้เลยค่ะ และอีกหนึ่งห้องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือห้อง Master Bedroom ที่มีหน้าต่างบานใหญ่มองเห็นสวนบริเวณหน้าบ้าน มีห้องน้ำในตัวที่ตกแต่งเหมือนกันกับห้องน้ำด้านนอก ติดสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัว rain shower กระจกบานใหญ่ให้ฟรีแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการบ้านทิพย์สิรินขอนแก่น ตั้งอยู่ที่บ้านหนองหลุบตำบลแดงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ราคาเริ่มต้นเพียง 2.49 ล้านบาท พร้อมส่วนลดและของแถมกว่า 100,000 บาท ฟรีค่าโอน ฟรีเคาน์เตอร์ครัว ฟรีถังเก็บน้ำและปั๊มน้ำ ฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ และแถมฟรีปลูกหญ้าบริเวณรอบบ้านค่ะ ใครที่สนใจสามารถโทรมาติดต่อได้ที่ 0917625229 หรือ inbox เข้ามาได้ที่ Good Home Khonkaen ได้ทุกช่องทาง หรือจะแวะเข้ามาชมที่โครงการก็ได้นะคะ คลิปหน้าจะพาไปชมโครงการไหน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย